Gimme gimme now gimme gimme now จิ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 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกกวางยา เอ้ยไม่ใช่ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa กันในตอนนี้นะครับได้มีข่าวคราวออกมาว่า aespa นั้นจะเป็น new model นะครับให้กับ Lotte Duty Free ซึ่งในตอนนี้นะครับทาง Lotte Duty Free นั้นได้มีการออกมาอัพคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเป็นคลิปผู้หญิง 4 คนที่ยืนหันหลังให้กับกล้องอยู่ พร้อมกับอัพแคปชั่นนะครับที่มาชวนทุกคนเนี่ยมาทายว่าใครกันคือโมเดล Duty Free คนใหม่ที่จะพาพวกเรานั้นไปยังกวางยา สิงหาคมนี้ 2022 เนี่ยเร็วๆนี้แน่นอน นอกจากนั้นนะครับทาง Duty Free เนี่ยเขาก็ยังได้มีคำใบ้มาให้ด้วยนะครับเป็นอีโมติคอนที่มาให้แฟนๆเนี่ยได้ทายกันว่าอีโมติคอนนี้จะบอกใบ้อะไรถึง Guess Who หรือว่าคนที่จะมาเป็นโมเดลให้กับ Duty Free ซึ่งอีโมติคอนนี้นะครับก็จะมีตัวแรกเลยคือหัวใจตามมาด้วยพระจันทร์ แล้วก็ดวงดาวนะครับตามมาด้วยอีกหนึ่งอีโมติคอนคือผีเสื้อ นอกจากนั้นยังมีอีโมติคอนอีก 3 ตัวนะครับนั่นก็คือดาวเคราะห์นะครับหรือว่าดวงดาวที่มีวงแหวนหมุนอยู่โดยรอบนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ของ monster ตามมาด้วยอีกหนึ่งอีโมติคอนที่เป็นอีโมติคอนรูปปืน ซึ่งนี่ก็คืออีโมติคอนที่เป็นคำใบ้นะครับจากทาง Lotte Duty Free ที่ให้แฟนๆเนี่ยมาทายกันว่าเจ้าของเงาทั้ง 4 คนนี้นะครับผู้หญิงทั้ง 4 คนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า กับตัวอีโมติคอนนี้นะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์กันต่อกับคลิปวิดีโอที่ทาง Duty Free เขาได้มีการอัพคลิปลงมาที่มีความยาวเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับในคลิปเนี่ยเปิดเผยให้เห็นถึงผู้หญิง 4 คนที่กำลังยืนหันหลังให้กล้อง แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็กำลังจะหันมาแต่ว่ายังหันมาได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็ถูกตัดภาพไปก่อนแล้ว แต่ว่าเมื่อดูดีๆแล้วเนี่ยแต่จริงๆไม่ต้องดูดีๆก็ได้ครับเพราะว่าเพียงแค่หันมานิดหน่อยเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าทั้ง 4 คนนี้เนี่ยคือ aespa แน่นอน แต่ละคนเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับเพียงแค่หันด้านข้างนิดเดียวเนี่ยแฟนๆก็จำกันได้แล้วและยิ่งไปเจอกับคำใบ้นะครับที่เป็นอีโมติคอน 4 ตัวเรียงกันมาไม่ว่าจะเป็นหัวใจพระจันทร์ดวงดาวแล้วก็ผีเสื้อนั้น ก็คือสัญลักษณ์หรือว่าอีโมติคอนประจำตัวของสาวๆ aespa นั่นเอง Guess Who ที่ว่านี้เนี่ยนั่นก็คือ aespa อย่างแน่นอนนะครับแฟนๆเนี่ยเดากันได้ถูกต้องแบบ 100%ไม่มีอะไรมากั้นเลย และแฟนๆเนี่ยก็มาพูดคุยกันนะครับว่า Guess Who หรือว่า New Model สำหรับ Lotte Duty Free นะครับจะต้องเป็น aespa อย่างแน่นอน และหลังจากที่มีเรื่องราวนี้มานะครับแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันว่าแทบไม่ต้องเดาเลยว่าสาวๆที่เห็นในคลิปวิดีโอ 5 วินาทีนั้นจะเป็นใคร เพราะว่าเพียงแค่หันมานิดหน่อยเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเป็น aespa หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่าทาง Lotte Duty Free เนี่ยจะมีการเปิดตัว aespa มาสำหรับ New Model เนี่ยอย่างยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน มาติดตามกันได้เลยนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ของปี 2022 อย่างแน่นอน เพราะว่าทาง Lotte Duty Free เนี่ยเขาบอกมาแล้ว มาดูกันนะคะว่า New Model ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปยังกวางยานั้น จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างกับ Lotte Duty Free หลังจากที่มี aespa นั้นมาเป็น New Model ให้สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไง คิดว่าทั้ง 4 สาวที่เห็นในคลิปวิดีโอนั้นจะใช่ aespa จริงๆหรือเปล่า รวมไปถึงตัวคำใบ้นะครับที่ทางลอตเต้เขาให้มานั้นเนี่ยคิดว่ามีความเชื่อมโยงอะไรกับทั้ง 4 สาวที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้กันไหมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแกล้งคอมเมนต์มากันได้ครับลองวิเคราะห์กันดูว่าจะเป็นใครได้บ้างหรือเปล่านอกจาก aespa ทั้งที่หลักฐานเนี่ยก็มัดตัวอยู่แล้วว่าคือ aespa แน่นอนยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ